ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับผม เราจะมา DIY นะครับถาดไข่ ให้เป็นถาดเพาะเมล็ดพันธุ์พืชนะครับวันนี้ผมก็มีถาดไข่นะครับเก่าๆเราซื้อไข่มากินแล้วก็มีถาดหลงเหลืออยู่นะครับถาดไข่ ก็จะเป็นนี้นะครับ เราก็เลือกด้านที่มันใส่ดินเดี๋ยวจะมาทดลองดูว่า มันจะมีความทนทาน ในการที่จะเปียกน้ำรับรองความชื้นได้นานกี่วันนะครับ อันนี้คือถาดนะครับอันนี้คือดิน ดินเพาะนะครับ นี่ดินนะครับก็ เดี๋ยวมาปลูกนะครับ ก็ง่ายๆครับผม สไตล์ผมนะครับไม่ยากนะครับ ทำยากไม่ทำนะครับ คอนเซ็ปต์ ก็ช่องหนึ่ง มันก็จะมีอยู่ประมาณสัก30เนาะเพื่อนๆนะครับ30ลองดูนะครับ ว่ามันจะ รองรับ ความชื้นได้เท่าไหร่ครับ ก็กะประมาณนะครับเกลี่ยดินนะครับเข้าตามช่องที่ ใส่ไข่นะครับเพื่อน ให้เต็ม พอดีดินก็ชื้นๆดีด้วยนะครับ พอดีด้วย ดินก็ ช่วงฝนด้วยนะครับนี่เดี๋ยวดูว่า เจอฝนแล้วมันจะอยู่ได้ขนาดไหน กระดาษ เป็นกระดาษนะครับเป็นกระดาษ นะครับ4กระบะพอ นะครับ4ถาดพอ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้ผมจะเพาะอันนี้นะครับเพื่อนๆซื้อ เม็ด มันฝรั่งนะครับเขาบอกว่ามันฝรั่งม่วง คิวซูนะครับ ครับ นะครับ นะครับแล้วก็ มาเกลี่ยลงนะครับตามช่อง ก็เหมือนถาดเพาะเรานะครับเพียงแต่ว่า เราเปลี่ยนจาก ถาดเพาะ ที่เป็นพลาสติกนะครับ100 ช่อง50 ช่องก็แล้วแต่เรา เราก็เปลี่ยนเป็นแค่ นี่เองนะครับ ใช้มือ อันนี้ก็จะได้ถาดหนึ่งก็ประมาณ มันมีรูอยู่30 รูนะครับก็ถาดละ30 ต้นพอดี เม็ด ซื้อมาคุณภาพไม่รู้เป็นยังไงนะครับ